สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีมะเมีย ในช่วงครึ่งปีแรกของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของคนในครอบครัว บุตรบริวาร เจ้าของเจ้านาย ที่คุณเกี่ยวข้องกันในช่วงเวลานี้ แล้วรวมไปถึงความสัมพันธ์ในเรื่องของคนรักคู่ครองด้วย พลังงานของไพ่ The Tower เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่ามีบางสิ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบ พฤติกรรมความคิดการกระทำของตัวคุณเอง และก็คนรอบข้างนะ เพราะว่ามันมีสิ่งที่จะต้องระวังป้องกัน หรือมีบางสิ่งที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณได้ไปรอด แล้วในเวลาเดียวกัน คุณจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของใคร ไม่ถูกเอาเปรียบในความจริงใจ แม้คนคนนั้นจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ตาม แม้คนคนนั้นจะเป็นบุตรบริวารหรือว่าเป็นสามีของคนที่เอ่อคุณนอนอยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ย อันนี้มันก็เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันที่คนเราบางทีเขาซ่อนความคิดและเจตนาที่มีอยู่ในความสัมพันธ์ บางครั้งเขาอาจจะซ่อนเอ่อความหวังความต้องการของเขาอยู่ภายในใจนะ อะไรที่ทำให้ผู้จัดพูดไปอย่างนั้น นั่นก็คือพลังงานของไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณดูในรูปภาพเนี่ย คุณจะเห็นละว่ามีใครบางคนน่ะที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย มีสิ่งที่เขาคาดหวังแก้วแหวนเงินทองนะ สิน สินสมรส หรือว่าเอ่อความสำเร็จ แล้วก็มันก็มีบางอย่างที่ปกปิดซ่อนเร้นนะ เคลือบแฝงบังตา แล้วมันก็มีสิ่งที่เป็นอันตรายที่พร้อมที่จะทำร้ายคุณนะ พร้อมที่จะกระโจนใส่คุณ นั่นก็คือเจตนาความคิดของใครบางคนที่อยู่กับคุณในช่วงเวลานี้นะ อันนี้ไม่ได้ว่าอยากให้คุณอะจิตตก อยากให้คุณมีสติ เพราะว่าอะไร ไอ้สิ่งเหล่านี้คำทำนายในลักษณะเนี้ยที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย ก็แปลว่าคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอเนี้ย คุณต้องการหาคำตอบอยู่แล้วในใจ คุณมีปัญหาที่คุณสงสัยค้างคาใจ แล้ว การที่คุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเพราะว่าอะไร เบื้องบนท่านรู้แล้วท่านก็เฝ้ามองคุณอยู่ ท่านไม่อยากให้คุณเนี่ย เสียเปรียบใคร ท่านไม่อยากให้คุณเนี่ยถูกใครหลอกใช้ เพราะอะไรตัวแทนของคุณเนี่ยเป็นไพ่ The Strength นะที่ ถึงแม้ว่าช่วงเวลาเนี้ยคุณจะรับมือกับปัญหาอะไรบางอย่าง เจอการกระทำของใครบางคนที่ไม่เป็นธรรมนะเอาเปรียบคุณหรือว่า มีพฤติกรรมการกระทำที่ ไม่ ไม่มีความเกรงใจกันหรือว่านึกจะทำอะไรก็ทำนะไม่รักษาน้ำใจกัน เนี่ยมันก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่ผู้หญิงคนนี้ กำลังรับมืออยู่ไม่ว่าจะเป็น คนรักคู่ครอง ไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารของเขาเองที่ สมมุติว่าถ้าคุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะเพราะมันมีพลังงานของไพ่ เก้าเหรียญปรากฏขึ้นมาคุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าไพ่เก้าเหรียญในเวลาเดียวกันก็เป็นตัวแทนของไพ่เอ่อของ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณหรือว่าเป็นตัวแทนของใครบางคนที่ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ดูเหมือนว่า เอ่อ คนคนนี้อาจจะเป็น ผู้หญิงที่ถ้าเป็นพลังงานในด้านบวกนะเป็นคนที่ เข้มแข็ง แล้วก็เป็นคนที่รู้จัก อะไรอะแล้วก็มีระเบียบในการใช้ชีวิตอะนะ เขาจึงมาถึงจุดนี้ได้แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคง มีทรัพย์สินเงินทองอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบเนี้ย นะนั่นก็คือตัวแทนของไพ่เก้าเหรียญเลย แต่ทีนี้บางคนเนี่ยก็หาคนจริงใจได้ยาก แล้ว โดยเฉพาะในคำทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ย ถ้ามันมีพลังงานของไพ่เจ็ดเหรียญปรากฏขึ้นมา มันก็หมายความว่าคนที่อยู่รอบข้างคุณนะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนบางทีคุณก็ต้องระวังว่าเขา อยู่ตรงเนี้ยเพราะ เขามีสิ่งที่เขาคาดหวังหรือว่ามีผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่เขาต้องการจากคุณ นะหรือไม่เช่นนั้นน่ะตัวคุณเองก็ได้ อาจจะมีบางสิ่งที่คุณคาดหวังกับอีกฝ่ายหนึ่งนะเพราะว่าอันนี้เป็นการ ทำนายดวงโดยรวมไม่ได้ว่าเจาะจงกับใคร มันก็เป็นไปได้ทั้งที่ว่าถ้าคุณเนี่ยไม่เป็นฝ่ายทำเขาเขาก็อาจจะ เข้ามาทำคุณนะ ทำแบบว่าเหมือนกับว่าเอาเปรียบในความจริงใจของคุณหรือคาดหวังบางสิ่งจากคุณนะอันนี้ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนผู้จัดก็ต้องพูดให้มันเคลียร์ก่อน เพราะว่า พลังงานของไพ่ แปดดาบอันเนี้ย ไพ่แปดดาบบอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนที่อยู่ตรงจุดนี้เหมือนกับว่า เอ่อเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยอยู่เพราะความจำใจอยู่เพราะความจำเป็น แล้วเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยย่ำอยู่กับที่ ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ถ้าเกิดว่ามีบางสิ่งที่เขา เอ่อรู้สึกว่ามัน เสียเปรียบ หรือว่าเขารู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่แล้วมันชอบมาพากลแต่เขาก็ยัง เอ่อไม่มีทางเลือก นะหรือเลือกที่จะอยู่ตรงเนี้ยปิดหูปิดตาตัวเองนั่นก็คือตามไพ่อันนี้เลย นะ เอ่อ เลือกที่จะไม่ตัดสินใจ ว่าจะเอายังไงจะอยู่หรือไปทั้งทั้งที่ ในความสัมพันธ์อันเนี้ย มัน ค่อนข้างที่จะ toxic หรือมันไม่ healthy ไม่ healthy มันมันหมายความว่ามันแบบว่าค่อนข้างที่จะ เสียสุขภาพจิตนะ แล้วบางทีอยู่กันเนี่ยก็ไม่เชื่อฟังกันไม่ให้เกียรติกัน ในลักษณะนี้ แล้วถ้าโดยเฉพาะมันมีพลังงานของไพ่ The Strength แล้วมาบวกกับไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ย ก็บอกให้เราได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าคุณมี บุตรบริวารที่อายุน้อยคนคนนี้ก็จะเข้ามาสร้างปัญหาให้กับคุณนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะไพ่ก็ไม่ได้บอก แล้วถ้าไม่ใช่บุตรบริวารของคุณก็อาจจะเป็นคนรักคู่ครองของคุณนะ เพราะว่าไพ่ใบเนี้ย เขาเป็นได้หลายความหมายนะหนึ่งเป็นลูกของคุณก็ได้ที่อยู่ตรงเนี้ยเพราะว่า เอ่อเขา มีสิ่งที่เขาคาดหวังมีผลประโยชน์ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ย คุณก็จะไม่เห็นหัวเขาหรอกนะเช่นเดียวกัน กับคนรักคู่ครองคนที่เขาอยู่ตรงนี้กับคุณเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ว่าจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานนะมีทะเบียนสมรสหรือไม่มีไม่มีทะเบียนสมรส ถ้าเป็นตัวแทนของไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ย ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ไม่มั่นคงในจิตใจเป็นคนที่อ่อนไหว นะแล้วก็เป็นพวกประเภท รักเผื่อเลือกนะพอมันมีพลังงานของไพ่เจ็ดถ้วยคุณก็ดูแล้วกันว่า คนคนนี้เป็นประเภทช่างฝันนะมีแต่คาดหวังจากคนอื่นอยากให้คน รักคู่ครองของตนเนี่ย มาเลี้ยงดูให้ความสุขให้ความสบายกับเขา นี่ก็เป็นตัวแทนของไพ่ เอ่อเด็กถือถ้วยนี่เลย ถึงแม้ว่าเขาจะมีความสัมพันธ์อยู่แล้ว แต่ลับหลังคุณเนี่ย บางทีเขาก็ยังทำตัวเหมือนกับว่าให้ท่าหรือว่าเปิดโอกาสให้คนอื่นอยู่ตลอดเวลา เหมือนแบ่งรับแบ่งสู้อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่พูดความจริง ไม่พูดถึงสถานะของตัวเขาเอง เนี่ยมันก็เป็น อันนี้ผู้จัดไม่ได้ว่าใครเป็น personality ของใครบางคน เป็นบุคลิกลักษณะของใครบางคน เอ่อ ปลาที่อยู่ในถ้วยที่เขาถือเนี่ย คุณก็ดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเขาถือมันหลวมๆอย่างเงี้ย ปลา อ่า แล้วถ้วยนี่ก็ปากก็บานอย่างเงี้ย แล้วมาใส่ปลา คุณคิดว่าปลาเนี่ยมันจะหนีไหม มันจะกระโดดหนีออกจาก เอ่อ ที่คุณถืออยู่เนี่ย อันนี้มันก็เป็นความหมายนะ เป็นสิ่งที่ผู้จัดเรียนรู้มาแล้วก็จำได้เลยว่ามันเหมือนกับความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ในตอนเนี้ย ถึงแม้ว่าคุณจะมีเจ้าของ แต่ว่าเจ้าของเนี่ย บางทีเขาก็ถือคุณหลวมๆ เขาก็ไม่ได้กลัวว่าเขาจะเสียคุณไป ไม่กลัวว่าคุณจะกระโดดหนีเขาไป เพราะอะไร เขาก็ไม่ได้คิดที่จะยึดติดอยู่กับ เอ่อ ใครบางคน ไม่คิดที่จะหยุด เอ่อ เหมือนกับว่าอยู่ในความสัมพันธ์กับใครได้นานอะไรประมาณเนี้ย แล้วโดยเฉพาะถ้ามันมาขึ้นกับไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยนะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ยืนยันได้เลย หมายความว่าถึงเขามีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ เขายังสอดสายมองหาข้อเปรียบเทียบมองหาคนที่ดีกว่าคุณ หรือว่าคนที่จะให้ผลประโยชน์เขาได้มากกว่า หรือคนที่มีอะไรที่ดีกว่ารวยกว่า ผู้จัดไม่ได้ว่าว่าคุณไม่มีอะไรดีนะ ผู้จัดเคยอยู่ในความสัมพันธ์ไอ้ประเภทแบบนี้ การที่เราคบกับใครบางคนมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย พอเราได้เห็นตัวตนธาตุแท้ของเขาปุ๊บ เราก็เริ่มรู้แล้ว เพราะว่าไอ้ตอนมาเนี่ยมันมาแบบว่า โอ้โห แบบดูดี ดูมั่นคง พูดอะไรนี่ โอ้โห เป็นหลักเป็นการรู้เรื่องดีทุกอย่างนะ แต่ว่าดีแต่พูดนะ พูดแล้วก็ทำไม่ได้อะไรแบบเนี้ย มันมีเยอะไอ้คนประเภทเนี้ย แบบพูดเพื่อให้แบบสร้างความประทับใจไง ให้คนหลงไหล เพราะเราไม่ใช่คนโกหกไง ถ้าใครพูดอะไรมาเนี่ย บางทีเราก็เชื่อหมด เพราะเราเป็นคนประเภทถ้าทำไม่ได้ เราจะไม่พูด แม้แต่จะไปให้ความหวังใครก็เหอะ มันทำให้ตัวเองดูแย่ ถ้าเราทำไม่ได้ มันจะละอายใจ แต่บางคนมันไม่นะ ในเหตุการณ์นี้ก็เช่นกัน เนี่ยเขาก็เป็นแบบว่าประเภทอย่างนี้ แล้วทีนี้ใน เอ่อ จากหน้าไพ่เนี่ยถ้ามันมีไพ่แปดดาบปรากฏขึ้นมา แล้วก็มีไพ่หนึ่งถ้วย ที่ปรากฏขึ้นมาเช่นกัน อันเนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นพลังงานของไพ่ที่ดีแต่มาขึ้น กับไพ่ Tower นะมาขึ้นอยู่กับไพ่แปดดาบไพ่เจ็ดถ้วยอันเนี้ยผู้จัดต้องทายความหมายของไพ่ใบเนี้ยไปในด้านลบแล้วว่า ในช่วงเวลาเนี้ยไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาที่อยู่กันในความสัมพันธ์ตอนเนี้ยเขาเริ่มเห็นแล้วเพราะว่ามันเป็นไพ่ Tower ปรากฏขึ้นมา เริ่มเห็นธาตุแท้ของใครบางคนเริ่มเห็นเจตนาธาตุแท้ของคนที่อยู่ตรงนี้กับเขาเนี่ย ว่าคนคนนี้อยู่กับเขาเพื่ออะไร อยู่แค่ตัว นะ ไม่ได้อยู่ เพราะใจหรือว่าอยู่เพราะสิ่งที่เขาคาดหวังความสุขความสบายที่เขาได้รับ มันก็เลยเป็นตัวแทนของไพ่ หนึ่งถ้วยเนี่ย ที่ใครบางคนน่ะเริ่ม เสียใจเสียความรู้สึก แล้วกำลังทำใจว่า คนคนนี้ไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยเขาต้องตัดใจ ตัดใจในด้านไหนตัดใจ ก็ยังไม่ใช่ว่า คิดที่จะจบหรือจะออกจากตรงนี้สักทีเดียว ตัดใจในด้านที่ว่าคือต้องทำใจแล้วอะว่าความรักความดีความอดทนของเขาเนี่ยจะไปเปลี่ยนคนคนนี้ไม่ได้ จะไปหยุดคนคนนี้ไม่ได้ที่ เอ่อให้เขาเนี่ยหันกลับมารักเราหรือว่า จะมาหยุดให้คนคนนี้ไม่คิดที่จะไปมองหาใครใหม่หรืออะไร เพราะอะไรเพราะว่าคุณเลือกคนผิด เขาพยายามสร้างภาพให้คุณเนี่ย หลงไหลคอยตามตั้งแต่แรกเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ เด็กถือถ้วยเลยคนคนนี้ character อย่างนี้เลยถ้าใครคบเขาเนี่ยคนคนนี้แบบ จะทำให้คุณมีความสุขเขาเป็นคนนุ่มนวลมันต่างกับ พลังงานของไพ่ใบอื่นที่เป็นไพ่อย่างเช่น คิงถือไม้เท้าคิงถือดาบอะไรพวกเนี้ยหรือพวกคิงถือเหรียญพวกนั้นเนี่ยจะเป็นแบบว่าแนวผู้ใหญ่ค่อนข้างมั่นคงมีหน้าที่การงานที่ดี มีความมั่นคง ในเรื่องของจิตใจแล้วรู้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็เป็นผู้นำนะ แต่คนคนนี้ไม่มีความเป็นผู้นำอันนี้บอกได้เลยนะถ้าเกิดว่าคุณไป ดูดวงแล้วคุณได้ไพ่ใบเนี้ยเขาจะบอกแต่ด้านบวก ให้คุณได้ฟังว่าโอ้ยคนนี้นะเขารักคุณนะเขาจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณเขาเป็นคนที่แบบว่า friendly นู่นนี่นั่น ใช่คนคนนี้ friendly จริงอันนี้คือ personality ของเขาเลยนุ่มนวลมันต่างกับคนอื่นต่างกับผู้ชายคนอื่น ที่บางทีเราอยู่ในความสัมพันธ์ กับคนที่แบบว่า ซีเรียสอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ชอบควบคุมแล้วจะต้องออกคำสั่งพอเรามาเจอคนแบบนี้ปุ๊บเราหลงไหลเลยนะ เนี่ยแต่ทีนี้ คนคนนี้ เด็กถือถ้วยเนี่ย จะบอกให้คุณรู้ว่าถึงแม้ว่า มันเป็นความจริงที่คุณไม่อยากได้ยินกับสิ่งที่ผู้จัดจะพูดเนี่ยนะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาแค่ สิ่งที่เขาคาดหวัง แล้วมันก็เป็นแค่ความสุขชั่วครู่ชั่วคราว ที่มันเกิดขึ้นทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีความสุขกระชุ่มกระชวย เหมือนไพ่ หนึ่งถ้วยเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะทำให้คุณเสียใจเสียน้ำตา เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะนี้เลย ฉะนั้นสิ่งที่ผู้จัดได้พยายามอธิบายมาทั้งหมดให้คุณได้ฟัง นะจากหน้าไพ่ อันนี้ก็ไม่ได้อคติกับใครหรือไม่ได้อยากที่จะไปทำลายความฝันความหวังของคุณแต่อยากให้คุณมีสติแล้วมองดูตัวคุณเองนะว่า คุณอยู่ในความสัมพันธ์ ในลักษณะไหนรูปแบบไหนเพราะว่าในท้ายที่สุด พลังงานของไพ่ The Tower เนี่ยจะปรากฏให้คุณได้เห็นแล้วทำให้คุณเนี่ยเสียใจ นะกับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ แล้วกลายเป็นว่าคุณพูดอะไรไม่ออกคุณอึ้งนะ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นลูกของคุณไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว นะเป็นคนรักคู่ครอง เดี๋ยวคุณก็จะได้รู้คำตอบ ว่าเขาอยู่ตรงนี้กับคุณเพื่ออะไร แล้วถ้าเกิดว่า เขารับปากเขาสัญญากับคุณกรณีว่าคุณพูดคุยกับเขา ว่าคุณไม่ชอบนะกับสิ่งที่เขาทำมันทำให้คุณเนี่ย หมดความมั่นใจในความสัมพันธ์หมดความมั่นใจในตัวเขาหรือว่าอะไรเงี้ย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณแสดงออกให้เขารู้ว่าคุณเนี่ย รู้ทันเขาแล้วนะ ว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะเขา ไม่ทำตัวให้เป็นโลเป็นพายหรือว่าเป็นที่พึ่งอะไรได้ เป็นที่คาดหวังกับคุณได้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณพูดถึงความรู้สึกกับเขา เขาก็จะเริ่มตีตัวออกห่างคุณทันที เพราะอะไร เขารู้ว่าคุณรู้ทันแล้วเขาจะไม่ได้ในสิ่งที่เขาเคยมีเคยได้ หรือสิ่งที่เขาคาดหวังจากคุณ แล้วการที่ว่าคุณจะมาหยุดเขาหรือว่าคุณจะมาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเขาให้เขาเป็นคนที่ เอ่อ เป็นผู้นำมีความรับผิดชอบ ไม่ว่าคุณจะมีลูกกับเขาหรือไม่มีลูกกับเขาก็เหอะคนคนนี้เป็นไม่ได้นะ อันนี้ คุณก็ต้องไป ศึกษาแล้วก็คุณก็ต้องไปพิสูจน์เอาเอง ว่ามันจะจริงอย่างที่ผู้จัดพูดไหมอย่างที่ผู้จัดเรียนมาไหมนะเพราะอันนี้เป็น character ของ ไพ่เด็กถือถ้วยเขาเป็นผู้นำไม่ได้ถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณรู้ทันเขา เกมเขาเนี่ยมันหมดสนุกทันทีเลยเพราะอะไรเขาคอน control คุณไม่ได้เขาตบตาคุณไม่ได้ ตอนนี้เดี๋ยวเขาก็มองหาคนใหม่แล้ว นะมองหาเหยื่อรายใหม่ อันนั้นก็เป็นตัวแทนของไพ่เจ็ดถ้วยเลย แล้วก็โดยเฉพาะไพ่เก้าเหรียญเนี่ยถ้าเป็นพลังงานในด้านลบปุ๊บนะ คนคนนี้มองหาคนรวย คนคนนี้มองหาคนที่จะมาเลี้ยงดูปูเสือเขา คนที่จะมองหา shortcut มองหาคนที่จะมายกระดับความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้น ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะไหนนะ จะไปเป็นมือที่สองมือที่สามอะไรของใคร เขาทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินทองเพื่อความสุขเพื่อความอยู่รอดของเขา อันนี้ถ้าเป็นพลังงานในด้านลบของไพ่เก้าเหรียญคนคนนี้เป็นแบบนี้เลยนะ ฉะนั้นคุณก็ลองไปสรุปความสัมพันธ์ของคุณดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง แล้วพลังงานของไพ่ The Strength เนี่ยที่มีเครื่องหมาย Infinity อยู่บนหัวของคุณเนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นตัวแทนของคนที่อยู่ตรงนี้นะทำหน้าที่ของตัวเองด้วยความรัก ด้วยความซื่อสัตย์ ด้วยความอดทนนะ ถ้าเป็นพลังงานในด้านบวก คนคนนี้เป็นแบบนี้ แต่ทีนี้ถ้าหน้าไพ่ปรากฏขึ้นมาในลักษณะนี้เนี่ย ผู้จัดก็กลัวว่าไพ่อะอยากจะเตือนให้คุณเนี่ยได้มีสติได้ตื่นรู้นะ โดยเฉพาะมันมีไพ่ Tower ปรากฏขึ้นมา คุณจะต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์บางอย่างที่คุณไม่คาดหวังนะ การที่คุณได้รู้เห็นธาตุแท้จิตใจของใครบางคน มันก็จะทำให้คุณเสียใจนั่นแหละ ก็เหมือนไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของคุณนะ เจตนาจุดประสงค์ของคุณ แล้วความสัมพันธ์ของคุณที่มีกับเขาคนนั้นน่ะ มันเป็นไปในรูปแบบไหน บางทีถ้าเป็นคนในสายเลือดของคุณ หรือว่าเป็นคนรักคู่ครองของคุณ บางทีมันก็ยากที่จะตัดใจนะ คุณจึงเลือกที่จะใช้ความรักความดีความอดทน ความเข้าใจในธรรมชาติของคนคนนั้น เพื่ออะไรเพื่อให้คุณน่ะได้อยู่รอดในความสัมพันธ์นี้ เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณได้ไปต่อนะ ไม่ว่าจะเป็นในสถานะไหนก็ตาม อันนี้ก็คือเจตนาของคนคนนี้ที่ยืนปิดหูปิดตาตัวเอง แล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูแล้วมันไม่มีการเติบโต มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วมันเป็นแนวที่ว่าคุณต้องแบบเสียสละจริงๆเลย แล้วกลายเป็นว่าคุณยืนปิดหูปิดตาตัวเองเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย เหมือนกับว่าคุณรอให้แบบว่าโชคชะตาเบื้องบนเป็นผู้ตัดสินเป็นผู้กำหนดเส้นทางชีวิตของคุณก็แล้วกัน เอาจะเป็นยังไงก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็น ว่า ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรบางอย่างที่กระทบกระเทือนจิตใจคุณเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย คุณก็เลือกที่จะเงียบคุณก็เลือกที่จะอดทนอันนี้ก็คือ ผลการทำนายของคุณในช่วงครึ่งปีแรก ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ไพ่ก็อยากจะเตือนคุณเอาไว้นิดนึงนะว่าคุณจะต้องควบคุมการให้การรับให้ดี ในเรื่องเอกสารสัญสัญญาอะไรต่างๆสินสมรสอะไรของคุณเนี่ย นะเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับเงินทอง คุณอย่าไว้ใจใคร เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าคุณคาดหวังว่าเขาจะเห็นใจคุณเขาจะตอบแทนบุญคุณคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผู้จัดบอกได้เลยว่าไม่ไม่มีนะ ให้คุณเก็บเอาไว้ดูแลตัวคุณเอง อันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัด สื่อสารได้จากหน้าไพ่บางทีพูดออกมาแล้วมันฟังแล้วมันก็โหดร้ายอ่ะ ฟังแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยเหี่ยวห่อ หมดกำลังใจ แต่ว่า เจตนาของผู้จัดที่ทำคลิปวิดีโอ พวกนี้ขึ้นมาเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยเข้มแข็ง แล้วก็มีสติรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนคุณจะได้รับมือได้ไม่ใช่ให้คุณกลัวให้คุณจิตตก อยากจะบอกว่ากว่าจะมีมาเอ่อกว่าที่ ผู้จัดเนี่ย จะมาถึงวันนี้ได้นะ ผู้จัดเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย นะแล้วเบื้องบนเนี่ยก็ส่งใครบางคนให้ผู้ให้ผู้จัดเนี่ยได้เจอกับเขาในช่วงที่ ชีวิตเราเนี่ยเหมือนถึงทางตันอะแล้วกลายเป็นว่าผู้จัดก็ได้มาอยู่ที่อเมริกา นะ แล้วพอมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าประสบความสำเร็จแล้วสิ่งที่ผู้จัดรู้ก่อนเนี่ยรู้จากใครรู้ไหมก็รู้จากไพ่ทาโร่นี่แหละ เพราะเราไม่รู้จากหัวนอนปลายตีนซึ่งกันและกัน แล้ว วันนั้นอะมีอยู่วันหนึ่งผู้จัดก็อยากจะไปดูดวงอะนะว่า เอ่ออยากจะรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนแบบไหนคนที่เราจะไปอยู่ด้วยเนี่ย ปรากฏว่าวันนั้นไปก็ไม่รู้จักหรอกไพ่ทาโร่รู้จักแต่พวกดูดวงไทยอะไรอย่างเงี้ยบวกตัวเลข วันเดือนปีเกิด แต่พอเราไปถึงสถานที่แห่งนั้นอะทุกคนสมัครใจหยุดหมด มีไพ่ทาโร่นั่งอยู่เจ้าเดียว อ่ะสมัยเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วคุณก็ลองนึกดิว่าไม่มี YouTube ไม่มีอะไรเงี้ยแล้วไพ่ทาโร่แล้วมันจะแม่นเหรอมันเหมือนเป็นตัวการ์ตูนอะไรไม่รู้อะนะ แต่ทีนี้อะไรก็ไม่รู้บอกให้ผู้จัดเนี่ยนั่งลงแล้วก็เออดูไปเหอะไหนๆก็มาถึงแล้ว ทำให้ทุกวันเนี้ยนะผู้จัดเนี่ยขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วรู้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คำตอบของไพ่เนี่ยอึ้งเลยเหมือนอย่างเงี้ย คำทำนายออกมาในลักษณะนี้เลย แล้วตอนนั้นก็แบบว่าพอฟังแล้วมันก็ห่อเหี่ยว แต่ว่ามันเหมือนกับว่าทุกอย่างนะมันกำหนดมาแล้ว ว่ายังไงเราก็ต้องไปนะ เหมือนกับเขาเนี่ยเป็นที่หวังเดียวของกับเราเลยเรารู้แล้วไพ่บอกแล้วทุกอย่างว่า ตัวแทนของเขาเนี่ยเป็นไพ่เด็กถือถ้วยอย่างเงี้ยไปถึงเราจะคาดหวังพึ่งพาอะไรกับเขาไม่ได้แล้วไพ่ทายเลยนะว่า อยู่ได้หกปีแล้วก็จะเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเอ้ยตอนนั้นเราก็นึกในใจโอ้ยงั้นก็ไม่ไปแต่มันไม่ได้ไง พอถึงที่สุดตั้งใจว่าจะไม่ไปมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เราต้องไปแบบกระทันหัน แพ็คเสื้อผ้าแล้วก็ไปแบบวันรุ่งขึ้นเลยนะ อันเนี้ยผู้จัดถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้จัดพูดมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้จัดร่ำเรียนมาเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ นะแล้วก็เพื่อยืนยันความแม่นยำของไพ่ทาโร่ที่ผู้จัดได้ รู้แล้วก็คลุกคลีมาแล้วก็ใช้ไพ่ทาโร่เนี่ยเป็น คนที่ช่วย ตัดสินใจไม่ว่าทุกครั้งที่ผู้จัดมีปัญหาอะไรผู้จัดจะวิ่งหาไพ่ทาโร่ตลอดเมื่อก่อนดูไม่เป็นจนตอนเนี้ย ช่วงโควิด ก็เลยแบบว่า มานั่งเรียนรู้วิชาไพ่ทาโร่เพราะอันนี้คือความฝันของผู้จัดเลยว่าวันหนึ่งเราอยากจะมองไพ่แล้วเรารู้ว่าเออปัญหาหรือว่าความหมายของไพ่เนี่ยมันคืออะไรนะอันนั้นก็คือความตั้งใจฉะนั้น ก็อยากจะให้คุณน่ะ นะเชื่อมั่น ในตัวของผู้จัดแล้วก็เจตนาของผู้จัดแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ของไพ่ทาโร่ที่ต้องการเตือนสติคุณไม่ใช่ว่าให้คุณจิตตกหรือไม่ใช่อยากจะให้คุณงมงายแต่อยากจะให้คุณพิสูจน์ ยังไงก็แล้วแต่ผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ